สวัสดีจ้าหลวงตา
สวัสดีจ้าสวัสดี
จ้ะ มาตามความฝันของปู่
อืม
ค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้ว
รอบแรกก็ลงไปแล้วนะคะ ที่ปู่ให้579เนาะปู่เนาะ
579
ที่ปู่ฝันเห็นหลวงปู่หว่านแหได้กบ
อืม
เนาะรอบแรกลงไปแล้วนะคะ
เอาลงไปแล้ว
5796
อืม
หนูจำได้อยู่
อืม
มาตามโค้งสุดท้ายปู่ฝันดียังไงเนาะค่ะ
ก็ฝันเห็นพ่อที่เสียไปแล้วนะ
จ้ะ
พอบอกว่าให้ เอารถหกล้อเนี่ย ไปขนเอาของมาไว้ที่ศาลานะของเยอะด้วย ไม่รู้ว่าของอะไรนะ ก็ฝันก็ไม่ยาวนะประมาณรุ่งแจ้งแล้วแหละ นี้บอกว่า พ่อผมนี่จะขับรถออกไปไม่ได้เพราะถนนหนทางหน้าบ้านมันไปไม่ได้ไม่ยากหรอก มันก็บอกว่าถอย กลับแล้วก็ถอยมาอย่างนี้แล้วก็เดินหน้ามันก็ไปรับของมาไว้ที่ศาลาได้ กำลังจะพูดอย่างนี้ก็ไปสองคนเลยครับ ช่างที่เขียนภาพเนาะ
พี่ช่างศิลป์
พี่ศิลป์ช่างศิลป์ ก็ยังไม่ได้ขึ้นรถนะ พ่อแกก็บอกอย่างนั้นเสร็จก็หายไปแล้วเราเองก็ตื่นมาพอดีก็ฝันแบบนี้นะฝันไม่ยาว
ขับรถ
รถหกล้อนะ
ทะเบียนอะไรเนาะปู่
ไม่ทะเบียนไม่เห็นเลย
เห็นไหม อ๋อไม่เห็น
หันหน้า หัวเนี่ยหัวรถนี่จะเข้าไปที่ตัวบ้าน บ้านก็บ้านปู่ก็บ้านเลขที่ 77/1 นั่นแหละ
77/1
พ่อแกก็เสียชีวิตไปประมาณ7 ปีแล้ว7 ปีแล้ว7 7 ถึง 8นี่แหละ
จ้ะ แต่เมื่อคืนปู่ก็ฝันดี
ฝันดี
แนวทางของปู่นะคะที่ปู่เขียนให้ 86 60 80มาตามโค้งสุดท้ายปู่ฝันดียังไงเนาะค่ะ
ก็ฝันเห็นพ่อที่เสียไปแล้วนะ
จ้ะ
พอบอกว่าให้ เอารถหกล้อเนี่ย ไปขนเอาของมาไว้ที่ศาลานะของเยอะด้วย ไม่รู้ว่าของอะไรนะ ก็ฝันก็ไม่ยาวนะประมาณรุ่งแจ้งแล้วแหละ นี้บอกว่า พ่อผมนี่จะขับรถออกไปไม่ได้เพราะถนนหนทางหน้าบ้านมันไปไม่ได้ไม่ยากหรอก มันก็บอกว่าถอย กลับแล้วก็ถอยมาอย่างนี้แล้วก็เดินหน้ามันก็ไปรับของมาไว้ที่ศาลาได้ กำลังจะพูดอย่างนี้ก็ไปสองคนเลยครับ ช่างที่เขียนภาพเนาะ
พี่ช่างศิลป์
พี่ศิลป์ช่างศิลป์ ก็ยังไม่ได้ขึ้นรถนะ พ่อแกก็บอกอย่างนั้นเสร็จก็หายไปแล้วเราเองก็ตื่นมาพอดีก็ฝันแบบนี้นะฝันไม่ยาว
ขับรถ
รถหกล้อนะ
ทะเบียนอะไรเนาะปู่
ไม่ทะเบียนไม่เห็นเลย
เห็นไหม อ๋อไม่เห็น
หันหน้า หัวเนี่ยหัวรถนี่จะเข้าไปที่ตัวบ้าน บ้านก็บ้านปู่ก็บ้านเลขที่ 77/1 นั่นแหละ
77/1
พ่อแกก็เสียชีวิตไปประมาณ7 ปีแล้ว
อืม
7 ปีแล้ว
แต่
7 ถึง 8นี่แหละ
จ้ะ แต่เมื่อคืนปู่ก็ฝันดี
ฝันดี
อืมแล้วปู่ตีความฝันว่ายังไงเนาะค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะท่านให้ไปเอา เกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับสิ่งของอะไรพวกนี้เนาะถ้าตีไปแล้วก็ รู้ว่ารถหกล้อเนี่ย หนึ่งคันเนาะ
จ้ะ
แล้วก็หันหน้า ไปหาบ้านเนี่ย น่าจะมีเลข6นั่นแหละนะ
อืม
น่าจะมีเลข6นะ
จ้ะ
6แล้วก็ ถ้าเป็นพ่อเนี่ย ท่านเสียไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีเลข0นะ
อืม
ก็น่าจะตีได้ประมาณนี้แต่ถ้า บวกกับบ้านเลขที่เพราะว่ารถมันหันหัวเข้าบ้านนะ ไปเอาของเนี่ย ก็บ้านเลขที่ 77/1 นั่นนะ
อืม
ก็ ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ปู่ก็มองเห็นแค่นี้
อืม
อย่างรถเนี่ยก็บอกแล้วว่ารถหกล้อเนาะ
ก็เป็น6อยู่แล้วเนาะ
ใช่ แล้วก็ล้อมันก็เลข0อยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วก็พ่อเนี่ยท่านเสียไปแล้วก็ถือว่าท่านเสียแล้วก็คือเลข0นั่นแหละ
0 จ้ะ
ก็ประมาณนี้นะ
ค่ะ
60อะไรประมาณนี้แหละ
อายุเท่าไหร่เนาะค่ะ
อายุของพ่อใช่ไหม
จ้ะ
ตอนที่ท่านเสียนี่อายุเท่าไหร่เนาะนี่จำไม่ได้เนาะ แต่ท่านเสียไปแล้วแหละประมาณเข้าปีที่8นะ
ปีที่8
8 ปีนะ
แต่จำอายุไม่ได้
ปีนี้ ใจจำอายุท่านไม่ได้นะ จำอายุแกไม่ได้
จ้ะ
เสียไปแล้ว8 ปี
อืม
มันก็ น่าจะเป็นเลข8เลข0เลข6อะไรประมาณเนี้ย
เลข8เลข0เลข6เนาะ อันนี้ก็
เป็นแนวทางให้เนาะ
ความฝัน จ้ะความฝันของปู่นานๆฝันเห็นพ่อทีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็เห็นชัดด้วยนะคุณตาเนี่ยชัดมากเลยคุณปู่
ฝันเห็นคุณตา ชัด ชัดมากเลยเปล่าคะ อืม
คุณพ่อเนี่ยเห็นชัดมาก บอกว่าถอยไปเอาไม่ยากหรอก ทางมันเละก็จริงแต่ว่าเราสามารถถอย ออกไปได้ไปเอารับของมาของเยอะด้วยก็ชี้ไปทางชลประทานก็ได้
อืม บ่
ให้ไปรับทางนั้นเขาบอกว่าไม่ไกลด้วยว่างี้
จ้ะ
ของก็ไม่รู้ของอะไรเนาะ
อืม
ก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเราฝันไม่ยาวนะ
จ้ะ
นิมิตไม่ยาวก็เห็น
ฝันสั้นๆ
สั้นๆนะ
จับใจความได้เนาะค่ะ
ใช่
อันนี้ฝันปู่เคยฝันบ่อยฝันบ่อยไหมคะปู่ ฝันเห็นพ่อบ่อยไหมคะคุณตา
ก็ แต่มาช่วงที่จะ เข้าสู่การทำบุญศาสตร์เนี่ย
โอ
ก็จะเห็น้ท่าน4 ครั้งแล้ว
สี่ครั้งแล้ว
ท่านมาดีครั้งนั้นนะท่านมาเหมือนกับท่านจะมาให้พรให้อะไร ปู่ก็เลยสวดมนต์แผ่จิตเมตตาให้ท่านทุกทุกทุกปีนะเข้าพรรษาก็ทุกครั้ง
อืม บุญเข้าสาก บุญเข้าสากก็จะถึงแล้วเนาะปู่
ใช่
พอมาเข้าฝัน
ก็ท่านคงจะ
บอก
มาจาก ภพภูมิของท่านก็เขาปลดปล่อยอะไรก็ท่านก็อาจจะมาหาลูก
จ้ะ
เปิดทางเข้าสู่ทางของโลกมนุษย์อะไรได้เนาะประมาณนี้ถ้าเราอยู่ในพระพุทธศาสนาก็เชื่อว่าดวงจิตวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วก็น่าจะ มีโอกาสได้เข้าหาลูกหาหลานได้ช่วงนี้
จ้ะ
ก็ช่วงเทศกาลเดือน 10แต่ก็เห็นบ่อยนะ
เห็นบ่อย
เห็นพ่อบ่อยมาบ่อยมากช่วงนี้
กี่ครั้งแล้วคะปู่เนี่ย
ก็ประมาณ5 ครั้งแล้วนะ
ห้าครั้งแล้ว
ครั้งกับที่ว่าฝันเห็นว่าท่านให้ไปค้นของมาเก็บไว้ที่ศาลาเนี่ย
โอ้ อืม
ครั้งที่5
ฝันนิมิตดีทั้งนั้นเลย
ดี
ที่เห็นคุณตา
พอ ใช่ แล้วก็มีเห็นแม่ด้วยเด้อ
อ๋อแม่ด้วย
แม่นี่ไม่ใช่ว่า
คุณยาย
ประมาณฝัน2 รอบนี่จะเห็นแม่ติดๆเลยทั้งพ่อทั้งแม่นะ
อืม ท่านมาเข้าฝันทั้งสองท่านเลยเนาะ
มาใช่ ใช่ก็แม่ก็ ประมาณก่อนนู้นอาทิตย์ก่อนนู้นท่านก็บอกว่าให้ แต่งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่รู้ว่าให้ไหว้อะไรในบริเวณบ้านนี่แหละบริเวณตำหนัก
อืม อืม จ้ะ
ก็มีคนเยอะลูกหลานแล้วก็คนที่เสียชีวิตไปก็เยอะเห็นหมดเลยเขาก็ยังถามเลยว่ามายังไงไปยังไงก็ถามปู่เนาะ
เห็นหมดเลย อาจจะ จ้ะ
ก็นี่แหละ ก็ถามว่ามายังไงมาก็ไม่รู้นะมาก็เห็นกันอยู่ตรงเนี้ยก็บอกแค่เนี้ย
อืม จ้ะ
แต่บางครั้งเรานิมิตอย่างนี้ก็ถือว่าเราได้ไปสู่ ภพภูมิคนตายเนาะในช่วงนี้เขาปลดปล่อยดวงวิญญาณอะไรเงี้ย
จ้ะ ค่ะบุญเข้าสาก
ใช่คุณเข้าสารนั่นแหละไปก็เวลากลับมาเราก็เหนื่อยนะ
เนาะค่ะ อ๋อ
เวลาเราจิตเราเข้าร่างแล้วปู่ก็นั่งสมาธิบ่อยด้วยทุกวันนี้ตั้งแต่เข้าพรรษามา
จ้ะ อืม จ้ะ
ช่วงนั้น นั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงนั่นแหละพอเราเมื่อยเราหลับไปก็จะไปเลย
อืม จ้ะ
ดวงจิตเราก็จะไปในรูปแบบนึง ไปเห็นพวกที่เขาเสียชีวิตอะไรไปแล้วอย่างเงี้ย เวลาสวดมนต์อะไรก็แผ่จิตเมตตาไปให้ทุกคนที่เขายังมี พันธะอะไรที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วยังที่จะต้องหาทางไปไม่เจออะไรเงี้ยก็เราไปเจอเราก็ตื่นเช้ามาเราก็สวดมนต์ก็แผ่จิตอุทิศส่วนบุญ ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราทำเราสร้าง
จ้ะ
ให้เขาได้รับด้วย
อืม
ก็ถือว่าดีในการปฏิบัติ
จ้ะ
ช่วงนี้ก็ได้สื่อวิญญาณพวกที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็เห็นกันเยอะนะ
จ้ะ อืม
ลุงป้านะอาที่เสียชีวิตไปแล้วน้องๆนุ่งอะไรเห็นหมดเลย
หมดเลย อืม
มันก็จะดีตรงนี้แหละที่เราสื่อภพภูมิแล้วดวงจิตวิญญาณเขามีจริง
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขายังไม่ได้ไปเกิดอะไรหรอกนะเจอกันถามเนี่ยเยอะเลยว่ายังไม่ได้เกิดนะก็ยังเวียนว่ายอยู่นี่แหละอยู่ในภพภูมิจิตวิญญาณ
อืม จ้ะ
ได้มาเห็นมาอะไรแต่บางทีบางครั้งเขาบอกว่ามาทักทายอะไรก็ กับมนุษย์กับพี่น้องญาติเครือญาติอะไรเขาก็ไม่สนใจอะไรเขาก็พูดนะ
อืม จ้ะ
คือมันคนละ โลกกันอะไรประมาณนั้นคนละภพ
จ้ะคนละภพเลยเนาะ
ถือว่าปฏิบัติแล้วมันดีมากเลย
จ้ะ
ดีนะเพราะเราเชื่อจริงว่าเชื่อจริงๆว่าคนเราตายไปแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ไปเกิดหรอก
จ้ะ
ยังต้องรอ ในชะตากรรมที่ตัวเองตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย สร้างอะไรมาบ้างหรือจิตเราไปผูกพันอะไรก็
อืม
มันก็จะไปในรูปแบบนั้น
จ้ะ อ่ะ
นะอันนี้ก็ถือว่าส่วนหนึ่งที่เราได้เกิดมาเราก็ได้ปฏิบัติก็ได้มองเห็นในรูปแบบนี้
จ้ะ
ในเรื่องของโชคลาภอะไรนี้ก็
แล้วแต่บุญ
ถือว่าแล้วแต่บุญวาสนานะปู่ท่านก็มาครั้งหนึ่งเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ประมาณอาทิตย์ก่อนนู้น ครั้งสองครั้งแหละปู่เจอท่าน
อืม
หลวงปู่นะ
จ้ะหลวงปู่สวง
หลวงปู่ท่านก็บอกว่าไอ้ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวก็ค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็มาเองทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับ
อืม
เราทำจิตให้ว่างแล้วก็ปฏิบัติไปเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวก็มาเองท่านว่า
จ้ะ อืม
อะไรที่มานั้นก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
เราก็ตีความหมายไม่ถูกไม่ออกนะท่านบอกว่าเดี๋ยวก็มาเอง
ไม่ออกไม่ จ้ะ อืม
ให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ
มาถึงเวลาก็จะรู้แล้วเนาะปู่เนาะ
ใช่
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในโลกทิพย์โลกมนุษย์เราเนี่ยบางครั้งบางทีท่านพูดในโลกทิพย์เนี่ย อาจจะเป็นปีหรือเป็นเดือน มันก็จะเห็นผลอย่างนั้นปุ๊บปั๊บเหมือนมนุษย์เราในโลกมนุษย์มันคงเป็นไปไม่ได้
จ้ะ ใช่ค่ะเนาะปู่เนาะ
ใช่ก็ต้องทำเวลา
ค่ะหาแนว จ้ะแนวทางของปู่วันนี้เนาะ
กับโลก ใช่
ค่ะก็ได้
อันนั้นก็นั่นแหละหกล้อแล้วก็คุณพ่อท่านก็เสียชีวิตก็ตีให้ไปอย่างนั้นแหละ
ให้ จ้ะ
เลข6เลข0เลข 8เลข0เลข6เลข8เนี่ย
อืม จ้ะ
ก็น่าจะล่างนะ
น่าจะล่าง
ปู่ว่าน่าจะล่างนะ
อืม ค่ะ อ่ะถ้างั้นก็ขอขอบคุณคุณปู่มากๆเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าในคลิปนี้นะคะขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ
จ้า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 สาธุสาธุ ขอโชคดีโชคดีกันทุกคน
จ้า
ไว้ร่วมบุญร่วมกุศลกันต่อไป
จ้า